พิมพ์บอกให้แล้วกันเลยนะคะคุณลูกค้า พิมพ์บอกตรงๆเลยนะคะ วันนี้พิมพ์ไลฟ์3ไลฟ์ ความจริงเนี่ยพิมพ์ประสบความสำเร็จในเรื่องของการค้าแล้วค่ะถามว่าเอิดหรือเปล่าเหลิงหรือเปล่าก็พูดตรงๆเลยค่ะว่าพอใจแล้ว ใจจริงไม่อยากจะทำแล้วค่ะคุณพี่อยากจะใช้ตังค์บ้างอยากจะหยุดบ้างเพราะทำงานมาตั้งแต่อายุ18ตอนนี้30อายุ18เนี่ยเดินขายของนะคะที่พัทยา เขาขายกางเกงเจเจกัน พิมพ์เดินขายชุดเลยค่ะชุดที่ประตูน้ำใส่ถุงใส่ลุงไปตอนนั้นเนี่ยเรียนอยู่ปีหนึ่งแล้วก็นั่งรถทัวร์นะคะจากหมอชิดนะคะไปที่พัทยาแล้วเดินขายเสื้อผ้า ปรากฏว่าคนเล่นน้ำเสร็จไม่มีใครซื้อของพิมพ์เลย นะคะเดินตั้งแต่ เช้าของวันเสาร์จนถึงเย็นย่ำตีนปวดมากเพิ่งเข้าใจคำว่าเดินจนแสบตีนเดินจนตีนแตกเป็นยังไงไม่มีใครซื้อ สุดท้ายแล้วเนี่ยเดินผ่านหมอนวดค่ะพี่ที่เขาขายบริการนะคะเขาเรียกซื้อบอกน้องน้องน้องขายอะไรหนูบอกหนูขายเสื้อผ้าค่ะพี่ เขาก็บอกพี่เอาวันนี้แล้วเขาก็เรียกเพื่อนมาซื้อเขาไม่มีเวลาออกมาเขาเรียกเพื่อนมาซื้อเสร็จปุ๊บ พิมพ์ก็ขอบคุณเขาเลยเขาจะจำหน้าไว้ขอโทษค่ะพี่พี่ชื่ออะไรคะหนูขอบคุณพี่มากค่ะเขาบอกเขาชื่อนุ่นชื่อแนนชื่อกิฟชื่อเก๋ กูว่าจำเลยพี่นุ่นชอบสีแดงพี่เก๋ชอบแบบนี้พี่เนนชอบแบบนี้พูดจาแบบนี้เขาใส่เสื้อแบบนี้เดี๋ยวรอบหน้ากูมาอีกอาทิตย์หน้า พิมพ์ก็กลับไปเรียนหนังสือค่ะ พร้อมกับวันศุกร์พิมพ์ไปซื้อเสื้อผ้าที่ประตูน้ำวันเสาร์พิมพ์ก็ไปขายที่เดิมพิมพ์ไม่เดินแล้วค่ะทีนี้พิมพ์ไปขายที่เดิมพิมพ์จำได้พี่คนนี้ชอบม่วงชอบแดงชอบเขียว พิมพ์ก็ขายพิมพ์ได้มาตลอดตั้งแต่อายุ18จนถึงตอนนี้ผ่านมา12ปี พิมพ์มีธุรกิจคลินิก เปิดร้านทำเล็บแล้วที่ห้วยขวาง2ธุรกิจแล้วนะคะคลินิกความงาม ร้านไลฟ์ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 1,500,000 คน อันที่3ทำยูทูบเบอร์ได้รายได้จากคนที่จะให้รีวิวจากการเป็นพรีเซนเตอร์อันที่4คือไม่มีหนี้สินซื้อทุกอย่างด้วยเงินสด พิมพ์นะคะ พักได้แล้วแต่พิมพ์อยากทำเพราะพิมพ์คิดว่า สิ่งที่พิมพ์ไม่ได้ทำในชีวิตนี้คือพิมพ์ทำให้คนอื่นบ้าง ทำให้แก่ตัวเองมาเยอะมากพิมพ์ต่อสู้ดิ้นรนกัดฟันให้ตัวเองเจริญก้าวหน้าเนี่ยมาเยอะมาก สิ่งที่พิมพ์ไม่เคยทำเลยคือให้คนอื่น ที่ผ่านมาคิดแต่ตัวเองอยากจะรวย ปีนี้เนี่ยอยากพัก ไม่อยากทำแล้ว อยากใช้ตังค์ ก่อนที่จะมีทุกวันนี้ได้เนี่ยก็ฟาดฟันมาเยอะ นะทำบาปทำกรรมมาเยอะ ต่อสู้ดิ้นรนปากกัดตีนถีบมาเยอะ ใครแกล้งใครกลั่นแกล้งกูกูจะให้มันถึงชีวิตกูจะให้มันตายมันต้องเจ็บกว่ากู20 เท่า30 เท่า ฟาดฟันมาเยอะไม่เคยยอมใคร แต่ทุกวันนี้มันพอใจสิ่งที่ตัวเองมีแล้วค่ะ ที่ต้องการอย่างเดียวคืออยากให้คนอื่นเขาได้รับโอกาสอย่างที่ตัวเองได้รับบ้าง จะเอาเงินจากการไลฟ์สด จะเอาเงินจากรายได้ทำบุญกุศลใหญ่